สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผมกับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ channel ครับผมครับมื้อนี้ตำอีกแล้วครับผมพี่น้องตำหนวดปลาหมึกครับ <laughs> ตำปลาหมึกครับ ปลาหมึกอย่างปลาหมึก หนวดปลาหมึกกระดองบ่หรือหนวดหมึกอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับ ตัดตัดตัด นี่ครับ แซ่บๆเหมือนกันครับผมผักเฮาพี่ผักชีผักกาดมาครับหมักแตงครับ แซ่บๆเหมือนกันได้ตั้งสองกล้องผู้ได้มื้อนี้ <laughs> มึงไม่ก็เด้อ เอาโอเค จวดครับ จัด เพชรคือเก่าแล้วพี่น้องใส่หน่อไม้พอเบิ่งหน่อไม้แน่ ใส่เป็นหัวเป็นหัวได้ได้พี่น้องเอ้ยพอ สองกว้างเลยครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ย <laughs> ใส่เป็นตอนเลย ทีแรกว่าจะใส่ไอ้ กระเทียมโทน ลืมซื้อว่ะเดี๋ยวโอ้ยกระเทียมโทนหมด สุดน้ำนัวก็เด้อพี่น้องเด้อ สุดหลายมาได้ละ อื้อหือ ว้าย นัวคือเก่า อื้อหือ <laughs> มือกูเด้อ แซ่บๆเหมือนกันเด้อ หนวดหมึก ใส่ผักตั้งหลาย จักหายไปใส่มึก อืม อืม ตัวนี้มีน้ำนัว อืม <laughs> อื้อหือ กึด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 ดี อืม แซ่บ อ๋อตัวนั้นบริษัทใหม่ก่อน มียัง แซ่บคือเก่า ใส่รูปดูหน่อยเหรอ ใส่รูปไปแล้วละ อืม ลวกนานเพราะ มันฮด ฮดก็เหนียว เผ็ด <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวผักชี อื้อหือ แซ่บคักอะไรวะ โอ้ตำเองแซ่บเองเฮ้ย โอ้ยน้ำนัว น้ำมัน พอ อืม ครับ อืมทีเด็ด พี่น้องว่ามันอย่างมัน แข้วมัน แต่ผมเอาออกแล้ว กึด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 เลยนะ อืม แซ่บ <laughs> แซ่บอยู่ผู้เดียว เป็นแล้ว พี่น้องเอ๋ย <coughs> แซ่บคือเก่าละ ไม่ดังปกปก ว้า อืมมันมืด สดเลยพี่น้องอ่ะ อันนี้หน่อไม้เลยพี่น้องไอ้ลูกคูลเค เหงื่อเขาจ๋า มันเผ็ดอ่ะ อื้อหือ